ฮัลโหล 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 นักศึกษาทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ของภาควัฒนธรรมนะครับ อย่าลืมนะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ดังนั้นพอเป็นคลิปสุดท้ายเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องทำแบบทดสอบเก็บคะแนนนะครับ เบื้องต้นครูคาดว่าน่าจะสักร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ข้อนะครับ เอาให้มันเยอะๆนะครับ ให้ตายกันไปเลยนะครับ ใครที่ไม่อ่านเอกสารที่ครูแนบเป็น คิว อาร์ Code ไว้ให้นี่รับรองว่าสลบเหมือดนะครับ ซี่ไงแก่แน่นอนนะครับ อ่ะ วันนี้เราจะพูดถึงประเพณีที่เกี่ยวกับการปลูกเรือน ปลูกเรือนนะครับ เรือนก็เรือนแบบไทยๆเนาะ มีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือเรือนเครื่องผูกนะครับ ซึ่งเป็นพวกเรือนไม้ไผ่เนาะ กับเรือนเครื่องสับ ซึ่งพวกนี้จะเป็นพวกบ้านของคนมีตังค์อะนะ ก็จะใช้ไม้จริงๆนะครับ การสร้างบ้านเนี่ย ลักษณะของบ้านเนี่ยจะเป็นไปตามดินฟ้าอากาศนะครับ อย่างที่ครูเคยพูดถึงไปบ้างแล้วนะว่า อย่างเช่น ถ้าเป็นภาคกลางเนี่ยจั่วจะแหลมสูงนะครับ เพื่อให้น้ำฝนระบายลงได้เร็วนะครับ แต่ว่าที่น่าแปลกคือเรือนไทยภาคใต้ซึ่งฝนตกหนักมากกว่าเนี่ยกลับ ออกแนวป้านๆเนาะ เหตุก็คือว่าต้องการหลบลมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลม เพราะลมพายุพัดตลอดไงเนาะ ไม่งั้นก็จะหอบหลังคาไปทั้งหลังคาแน่ๆนะครับ ถ้าหลังคาแหลมสูงแบบนั้นนะครับ ตอนนั้นเรือน เอ่อ เรือนไทยภาคใต้นะครับ หลังคาจะต้องป้านเตี้ยนะครับ เนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศเนาะ คราวนี้บ้านเรือนไทยนะครับ แทบทุกภาคจะเหมือนกันก็คือเราจะยกพื้นสูงนะครับ เพื่อหนีน้ำหรือไม่ก็เอาไว้ทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ก็วัวควายก็เอาไว้ใต้เรือนนะครับ แล้วก็เวลาสุม สุมควันเนาะ สุมไฟสุมควันนะครับ ช่วยไล่แมลงไล่ยุงอะไรให้พวกสัตว์วัวควายทั้งหลายเนี่ย ไอ้พวกควันนี่ก็ ช่วยไล่แมลงให้เราบนเรือนด้วยไงเนาะนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องโดนแมลงรบกวนด้วยนะครับ ส่วนจะสำลักควันแค่ไหนก็เรื่อง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสุมชำนาญแค่ไหน ควันมันออกมามากเกินไปไหม หรือว่ากำลังพอดีพอดีอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับ รวมไปถึงป้องกันอันตรายจากสัตว์นะครับ เพราะว่า บางทีเสือสิงห์กระทิงแรดเนาะมันอาจจะขึ้นมาก็ได้นะครับ ดังนั้น ถ้าเป็นบ้านแบบโบราณโบราณเนี่ยเราก็เห็นว่าบันไดเนี่ยเขาถอดเข้าถอดออกได้เนาะ คือพอขึ้นมาบ้านปุ๊บก็ดึงบันไดขึ้นบนบ้านนะครับ ไม่ให้ใครขึ้นมาได้ง่ายๆ ทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นสัตว์ขึ้นยากแน่ๆเนาะ สัตว์คงไม่ลากบันไดมานะครับ รวมไปถึงป้องกันไม่ให้คนร้ายขึ้นบ้านได้ง่ายๆด้วยนะครับ คนไทยแต่ก่อนเวลาปลูกบ้านเนี่ยเขาจะปลูกบ้านชั้นเดียว คือ คือยกพื้นสูงขึ้นมาเนาะ แล้วก็เป็นที่อาศัยแค่ชั้นเดียวนะครับ เขาจะไม่นิยมซ้อนกันหลายๆชั้นนะครับ เนื่องจากเขาจะรู้สึกว่าเหมือนกับโดนคนอื่นเหยียบหัวอยู่เนาะ อย่างครูเองครูยังเคย เคยคิดเลยนะตอนเด็กๆอะครับว่า เฮ้ย ถ้าเราไปต้องไปอยู่ในตึกอะไรแบบนั้นแล้วเราแขวนพระอยู่อะไรเงี้ย แล้วคนที่อยู่ข้างบนเราก็กำลังเหยียบ เหยียบพระเราด้วยไหมอะไรเงี้ยเห็นไหม ก็คิดนะไม่ใช่ไม่คิดนะนะครับ ดังนั้นคนโบราณเขาก็รู้สึกแบบนี้แหละครับ แต่ว่าพอปัจจุบันเนาะสังคมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ปัจจุบันไม่มีใครมา กังวลเรื่องนี้อีกแล้วนะครับ ดังนั้นบ้านจะกี่ชั้นก็ทำทำไปเถอะนะครับ อ่าต่อมานะครับ เวลาปลูกบ้านนี่ควรจะปลูกวันจันทร์ วันพุธ หรือไม่ก็วันพฤหัสนะครับ อันนี้ถ้าพูดถึงวันเนาะ แต่ถ้าเป็นเดือนนะครับ ถ้าปลูกบ้านเดือนหกนะครับ ก็จะมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าเดือนเก้า <coughs> โทษที จะมียศถาบรรดาศักดิ์นะครับ ถ้าเดือนสิบสองก็จะคล้ายๆกันเนาะ ก็คือคล้ายๆเดือนหกนะครับ คือมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกันนะครับ ถ้าเดือนอ้าย เดือนอ้ายคือประมาณช่วงธันวาเนาะ ก็จะมีสุขสวัสดิ์ร่มเย็นนะครับ เดือนยี่ก็อยู่ประมาณมกราเนาะ ถ้าปลูกตอนเดือนยี่เนี่ยก็จะปราศจากศัตรูนะครับ ถ้าปลูกบ้านตอนเดือนสี่เนี่ย พวกทุกภัยทั้งหลายก็จะมาลายไปสิ้นนะครับ ข้อห้ามของการปลูกเรือนคือว่าอย่าปลูกเรือนคร่อมตอ คร่อมจอมปลวก บ่อน้ำ ไอ้จอมปลวกเนี่ยเห็นชัดๆครับว่าไปคร่อมจอมปลวกเนี่ยเดี๋ยวปลวกขึ้นบ้านกินบ้านพังหมดนะครับ ดังนั้นไม่ได้เด็ดขาดนะครับ อย่าใช้ไม้ที่เป็นไม้อัปมงคลนะครับ เช่นไม้ตกมัน คือไม้ที่มันไม้บางประเภทมันจะมีน้ำมันอยู่ในเนื้อไม้ครับ แล้วมันก็จะมีน้ำมันไหลออกมา เนี่ยไม้ตกมันครับ ไม่ได้ครับ เพราะว่า เขาเชื่อว่าจะมีมีผีสิงอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอาเพศแก่บ้านเรือนนะครับ ไม้ตะเคียน ไม้ที่ล้มเองอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ ไม้ที่ไส้กลวง คือไม้ที่ไส้กลวงมันไม่มีแก่นเนี่ย พอไปสร้างบ้านมันจะไม่มั่นคงแข็งแรงไง เดี๋ยวมันจะถล่ม เดี๋ยวบ้านจะพังเอาได้นะครับ เนาะ ไม้ที่ขึ้นใกล้ๆกับศาลประจำหมู่บ้าน หรือที่เรียกว่าไม้คุณพ่อนะครับ อันนี้จำให้ดีเนาะ แล้วก็ไม้ที่มันขึ้นคู่กันอยู่นะครับ อย่าเอามาคู่กัน เพราะถ้าเกิดว่าถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็จะป่วยคู่เหมือนกัน เหมือนกับไม้ทำนองนี้เป็นต้นนะครับ อย่าปลูกเรือนขวางตะวันนะครับ เพราะถ้าปลูกเรือนขวางตะวันเนี่ยมันจะร้อนไงเนาะ รับแดดทั้งวันอ่ะ ดังนั้นให้ปลูกเรือนตามแนวตะวันนะครับ มันจะได้ ช่องที่แดดจะเข้าบ้านน่ะจะได้น้อยลงหน่อยนะครับ ส่วนบ้านหลังไหนนะครับที่ ปลูกเสร็จแล้ว ปลูกเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ยังไม่ได้ถึงฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่นะครับ เขาไม่ให้เราเอาของขึ้นไปกินบนบ้านนั้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นปัจจุบันเราก็จะเคยเจอเนาะ ช่างกำลังก่อสร้างบ้านเราอยู่เงี้ย อ่ะ มีมุงหลังคาเรียบร้อยแล้ว แต่ยังทำไม่เสร็จนะครับ บางทีช่างก็กินข้าวอยู่ในนั้นแหละ <coughs> ถ้าโบราณก็ไม่ทำนะครับ เพราะก็ถือว่า บ้านที่ยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่ ถือว่ายังเป็นบ้านร้างนะครับ ถ้ายังเป็นบ้านร้างเนี่ย เราจะไม่ ไม่ไปกินไม่ไปอะไรทั้งสิ้นนะครับ ต่อให้เป็นบ้านที่สร้างเสร็จแล้วก็ตามนะครับ ดังนั้นถ้ามองแง่นึงเนี่ย ตอนที่ครูซื้อบ้านเนี่ย ครูก็กินข้าวในบ้านร้างอยู่เป็นปีเหมือนกันนะ กว่าครูจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ อ่ะ อย่าไปปลูกบ้านใกล้วัด อย่าไปปลูกบ้านใต้กิ่งไม้ใหญ่ ตรงปลูกบ้านใกล้วัดเนี่ย ครูก็น่าจะมาจากเหตุหนึ่งว่ากลัวจะเกิดปัญหาว่ารุกที่วัดจะเป็นบาปเปล่าๆเนาะ หรือบางทีนะครับ เราเก็บของเก็บอะไรมากินอย่างเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ต้นผลหมากรากไม้ต้นนี้จริงๆแล้วมันขึ้นที่วัดหรือขึ้นที่เราไง เพราะว่าก็ไม่ได้มีรั้วชัดเจนถูกไหมบ้านแต่ก่อนเรือนแต่ก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าไปเอาของวัดของสงฆ์ของธรณีสงฆ์มาจะเป็นบาปแก่ตัวทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนใต้กิ่งไม้ใหญ่รู้กันอยู่แล้วเนาะใต้กิ่งไม้ใหญ่เกิดพายุพัดมาหักโค่นลงบ้านจะเสียหายนะครับดังนั้นไม่ให้สร้างบ้านใกล้วัดไม่ให้สร้างบ้านใต้กิ่งไม้ใหญ่นะครับอ่ะมาถึงประเพณีเกิดการแต่งงานบ้านนะครับ ถ้าเป็นสมัยโบราณเลยในเวลาแต่งงานเนี่ยเราจะแต่งเพื่อให้ คือแต่งเพื่อเอาชายเข้ามาในบ้านอ่ะนะเอาผู้ชายเข้ามาไว้ในบ้านเพราะว่าต้องการเพิ่มกำลังคนนะครับอันนี้ เวลาปลูกเรือนก็จะผูกต่อๆกันนะครับกับเรือนใหญ่ของพ่อตาแม่ยายนะครับ เวลาแต่งงานเนี่ยก็จะให้ผู้ใหญ่ไปทาบทามกันก่อนเนาะผู้ใหญ่ไปทาบทามพูดคุยกันเสร็จแล้วก็ค่อยนัดกันว่าเออแล้วเราจะมา มาทำพิธีสู่ขอกันวันไหนดีล่ะคือต้องคุยกันก่อนไงไม่ใช่อยู่ดีๆไปสู่ขอเลยหน้าแหกกลับมาได้ง่ายๆนะดังนั้นไปคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะคุยกันให้รู้เรื่องก่อนว่าโอเคใช้แต่งงานด้วยกันได้นะครับแล้วก็ม่านแห่ขันหมากแล้วก็แต่งนะครับไปตาม ตามสเต็ปของมันนะครับคราวนี้เวลาตักบาตรเนาะตอนงานแต่งงานอะไรก็ตามนะครับเวลาตักบาตรเนี่ยเราจะสังเกตว่า เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยจะต้อง ใช้ทัพพีเดียวกันเนาะคราวนี้ก็จะแย่งกันนะว่าใครจะอยู่มือบนอย่างเช่นสมมตินี่เป็นมือเจ้าสาวใช่ไหมพระเจ้าเจ้าบ่าวจะพยายามแบบอยู่มือบนอย่างเงี้ยเนาะบางทีเจ้าสาวก็สลัดออกนี่ไหนกล้วยข้างบนจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเขาเชื่อกันว่านะครับว่ามือมือบนเนี่ยเป็นมือใครเนี่ยคนนั้นจะได้เป็นใหญ่ในบ้านครับเนี่ยก็จะมีแบบนี้เหมือนกันเนาะอ่ะต่อมานะครับ สิ่งที่จะต้องใช้ตอนปูที่นอนปูเตียงนะครับเนาะก็จะมีดังนี้นะครับคือหินบดยาเนี่ยในภาพนะครับในภาพที่ครูให้มาเนาะนี่เป็นตัวอย่างหินบดยาจริงๆหินบดยามีหลายลักษณะนะครับ เอาหินบดยาเพื่อแสดงถึงความหนักแน่นนะครับหนักแน่นหนักแน่นยังไงเดียหนึ่งไม่ขี้โกรธไม่ขี้โมโห รู้จักอดทนสองไม่ไม่นอกใจประมาณนั้นนะเนาะนะครับแล้วก็มีไม้เท้าอันนึงเพื่อแสดงถึงความอายุยืนกับแม่อยู่จนต้องใช้ไม้เท้าน่ะแก่ขนาดไหนนึกเอาละกันนะครับเนาะแล้วก็ฟักเขียวหนึ่งลูกนะครับเพราะว่าฟักแต่มันเป็นพืชเย็นเนาะ เพื่อจะได้อยู่แล้วจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ แล้วก็ถั่ว งาเนาะอย่างละถุงหนึ่งนะครับเพื่อแสดงความเจริญงอกงามความเพิ่มพูนทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ภาชนะเนาะภาชนะใส่น้ำนะครับที่หนึ่งนะครับก็อาจจะใส่ขันขันน้ำมนต์อะไรก็ได้นะครับแล้วก็วางที่นอนแต่อย่าทำหกนะครับเดี๋ยวเปียกนะครับอันนี้เพื่อแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความสามัคคีนะครับ แมวคราวหรือบางที่ก็เรียกว่าแมวนอนหวดนะครับ เอ่อนิยมเอาแมวตัวผู้สีขาวที่แก่ๆแล้วเนาะเพราะว่าไอ้พวกแมวตัวผู้ที่แก่มากแล้วมันไม่ค่อยไปเที่ยวไหนแล้วแต่ดูเราดูนิสัยแมวเนาะปกติแมวชอบเที่ยวถูกไหมแต่ถ้าเป็นแมวแก่ๆอายุเยอะๆเนี่ยจะไม่ไปไหนแล้วอยู่แต่กับบ้านแล้วไม่ขยับแล้วอยู่นิ่งๆครับเพื่อต้องการให้ส่วนมากก็หมายถึงอีผัวนั่นแหละเนาะให้มันรู้จักรักบ้านรักเรือนนะครับรักเมียไม่ไปเที่ยวที่ไหนไม่ไปมี มีคนอื่นข้างนอกประมาณนี้เป็นต้นนะครับถ้าจะมีก็มึงแต่งไว้ในบ้านนี่เป็นเมียที่สองเมียที่สามไม่เคยรับใช้เมียที่หนึ่งประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ไก่ขาวตัวหนึ่งด้วยนะครับ ไก่ขาว นั้นบางทีไก่ขาวเนี่ย ถ้าเป็นแต่ก่อนแล้วก็ไก่จริงอ่ะ แต่พอมาปัจจุบันเราเห็นว่าบางทีเขาเอาไก่ออมสินน่ะเนาะ ไก่เซรามิกที่เป็นสีขาวอะไรเงี้ยนะครับ เอามาวางแทนนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไก่จริงมาเดี๋ยวมันขี้ใส่ที่นอนอีกนะครับ ดังนั้นก็เอาอย่างอื่นมาแทนเนาะ จริงๆอีแมวเรื่องเหมือนกันนะ ครูก็เคยเห็นนะครับ ก็ตุ๊กตาแมวมาวางแทนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปัญหาคือตุ๊กตาแมวไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียอีกต้องเปิด เปิดขามาดูอีกนะครับ ไอ้ไก่ขาวนะครับ เพื่อแสดงว่าเราจะได้ เอ่อ นอนให้ดึกหน่อย ตื่นแต่เช้าสักหน่อย อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขยันหมั่นเพียร อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะไก่พอตื่นปุ๊บ <coughs> มันก็คุ้ยเขี่ยคุ้ยเขี่ยทำมาหากินเลยนะครับ มันก็ไม่ใช่สัตว์ที่ขี้เกียจอะไรนะครับ อ่า คราวนี้เครื่องนอนของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ หมอนมุ้งผ้าห่ม เอ่อ หมอนข้างอะไรเนาะ ก็ อ่า ปูวางให้เรียบร้อยนะครับ ขันน้ำมนต์เนี่ยก็ให้มีหญ้าคาด้วยนะครับ ทำไมต้องมีหญ้าคาใช่ไหม ทำไมเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ เอ่อ เล่าเท้าความก่อนนะครับ อันนี้เป็นนิทานโบราณของทางสันสกฤตนะครับ ก็คือว่า ตอนที่ กลุ่มทีมเทวดาของพระอินทร์นะครับ ที่มีอยู่ สามสิบสาม เทวดาบวกกับอีกหนึ่งช้างรวมกันเป็น สามสิบสี่เนี่ยเนาะ ไปเกิดเนี่ยก็คือไปเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งแต่เดิมเป็นที่อยู่ของพวกอสูรไง พอไปอยู่ปุ๊บก็ต้องรบตีรบราฆ่าฟันเพื่อแย่งชิงดินแดนกันน่ะนะครับ คราวนี้ พอตอนหลังเนี่ยพวกเหล่าเทวดาก็เลย เอาสุราเนาะ เอาสุราคือเหล้านะครับ ไปมอมพวกอสูรทั้งหลายครับ พอพวกอสูรทั้งหลายกินเหล้าเมาหมดปุ๊บเนี่ย พวกเทวดาก็ช่วยกันจับอสูรเนี่ยยกแล้วก็ทิ้งลงมา โยนลงมาที่เชิงเขาพระสุเมรุครับ จากนี้ ก็กลายเป็นว่าพวกอสูรก็เสียเขาพระสุเมรุไปนะครับ เสียที่อยู่บนบนยอดเขาพระสุเมรุที่เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปเนาะ อันนี้เป็นตำนานสันสกฤตนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับพุทธนะครับ <coughs> อ่า ในภายหลังครับ ก็มีการท้าตีท้าต่อยกันอยู่บ่อยๆนะครับ พวกเทวดาก็รู้สึกว่าเราจะมาตีต่อยกันให้เจ็บตัวทำไมวะ เราต้องทำให้เราไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่ตายสิอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยไป ทำพิธีกวนเกษียณสมุทรนะครับ เนาะ ก็เอา ภูเขาเนาะวางไว้ตรงกลางมหาสมุทรนะครับ แล้วจะต้องมีพญานาคไง เพราะว่าพอกวนเกษียณสมุทรเอาภูเขาวางตรงกลางน้ำถูกไหมครับ แล้วจะเอาเชือกที่ไหนมาพันภูเขาเพื่อดึงไปดึงมาให้ให้ภูเขามันหมุนไงถูกไหม ก็ต้องอาศัยพญานาคนะครับ พญานาคเพราะตัวพญานาคตัวยาวมาก แต่ว่าข้างเทวดาเองก็มีไม่กี่คนถูกไหม ก็ต้องจะให้แบ่งคนนึงไอ้ซีกนึงถือข้างหางซีกนึงถือเออถือข้างหัวก็ไม่ได้ไง กำลังไม่พอก็เลยไปชวนพวกอสูรมาว่าเนี่ยมาไหมมา กวนเกษียณสมุทรกันเราจะได้แบ่งน้ำอมฤตกัน น้ำอมฤตแปลว่าอมตะคือไม่ตายเนาะ แต่พวกเทวดาก็ทำกลอุบายลวงครับว่า ให้พวกอสูรนะไปอยู่ข้างหัวพญานาค พวกเทวดานะไปอยู่ข้างหางพญานาค คราวนี้พอดึงไปดึงมาต้องดึงกันเป็นหมื่นๆปีอะ พญานาคพอโดนดึงมากเข้าก็เจ็บก็โกรธไงก็พ่นพิษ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 ก็พ่นอยู่นั่นแหละก็พ่นใส่พวกอสูรครับ พวกอสูรก็โดนพิษพญานาคตลอดเวลาครับ คราวนี้พอกวนเกษียณสมุทรจนได้น้ำอมฤตมาเสร็จปุ๊บเนี่ย พวกอสูรซึ่งโดนพิษพญานาคก็สลบเหมือดกันหมดเลยครับ เหล่าเทวดาเนี่ยก็ได้ทีไง ก็น้ำอมฤตที่ได้มาก็เอาใส่ภาชนะใช่ไหมแล้วก็รีบเหาะขึ้นไปครับ เหาะขึ้นไปไว้ที่ดาวดึงเลยคือไม่แบ่งไงเอาเข้าจริงๆแต่เทวดานะไม่แบ่งให้นะครับก็เผอิญว่ามีน้ำอมฤตอยู่หยดสองหยดเนี่ย หกมาที่ปลายหญ้าคาพอดีครับ พอหกมาที่ปลายหญ้าคาเนี่ย พญานาคลืมตาเห็นเข้าก็เสียดายน้ำอมฤตก็แลบลิ้นแลบเลียน้ำอมฤตซึ่งอยู่ที่ปลายหญ้าคาหญ้าคาก็เลยบาดลิ้นงูครับมันคือบาดลิ้นพญานาคเนาะงูก็เลยเป็นลิ้นงูก็เลยเป็นสองแฉกนับแต่นั้นต้นมาครับเนี่ยเห็นไหมนี่ก็เป็นนิทานอธิบายธรรมชาติแล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมต้องเป็นหญ้าคาเพราะเชื่อกันว่าก็หญ้าคานี่แหละเคยเคยมีน้ำอมฤตหยดมาแตะอยู่ไงดังนั้นการที่เอาหญ้าคามาใส่ในน้ำมนต์เนี่ยก็จะได้เป็นมงคลด้วยคล้ายๆกับเป็นน้ำอมฤตไปในตัวด้วยประมาณนั้นเป็นต้นนะครับมีละอองของน้ำอมฤตติดอยู่เนาะทำนองนี้นะครับอ่ะแล้วก็มีข้าวตอกดอกไม้ขันหนึ่งนะครับซึ่งในนี้ก็จะมีไอ้ตรงตรงพานนะก็จะใส่อย่างอื่นลงไปด้วยเนาะอย่างเช่นใส่ดอกรักมะลิกุหลาบบานชื่นบานไม่รู้โรยดอกบัวพุทธรักษาสร้อยทองดาวเรืองแล้วก็ใส่เหรียญทองใส่เหรียญเงินนะครับเหรียญทองก็เหรียญสลึงก็ได้มั้งเนาะ อ่ะเหรียญเงินกับเหรียญสีขาวๆธรรมดานี่แหละนะครับก็อย่างละเก้าเหรียญแล้วมันก็ถ้ารวยมากก็จะใส่เป็นหมื่นเป็นพันก็เออแล้วแต่เถอะเนาะแต่ถ้านิยมก็เก้าเหรียญนะครับ อ่ะคำเรียกของประเพณีแต่งงานนะครับถ้าเป็นถิ่นเหนือนี่เรียกว่าการกินแขกเนาะถ้าถิ่นอีสานเรียกว่าการกินดองนะครับถ้าถิ่นใต้เรียกว่าการกินเหนียวเนาะ มุสลิมถ้ามุสลิมนะครับคือนิกะนะครับส่วนภาคกลางก็รู้อยู่แล้วเนาะแต่งงานนะครับอ่าคราวนี้มาเครื่องรางของขลังบ้านนะครับอันนี้เป็นภาพ วัวธนูที่บ้านครูเองแหละเนาะก็จะมีวัวธนูวัดโขงขาวสอง นะครับแล้วก็วัวธนูของสมเด็จเกี่ยววัดสะเกตสองนะครับนี่ของที่บ้านครูเองนะครับครูก็มีวัวธนูอยู่ที่บ้านนะครับ คือแต่โบราณเขาก็นิยมเป็นควายธนูเนาะแต่พอมารุ่นหลังเขาก็ทำมีทั้งควายธนูทั้งวัวธนูมีหมดแหละนะครับแต่ว่าของครูทั้งหมดเป็นวัวธนูนะครับไม่ใช่ควายธนูนะครับ อ่ะ วิชาอาคมมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นวิชาคงกระพันเออวิชาคงกระพันกับชาตรีคนละวิชากันนะครับถ้าวิชาคงกระพันนี่คือฟันแทงไม่เข้าส่วนวิชาชาตรีเนี่ยคือไม่ช้ำไม่เจ็บไม่ปวดเนาะเวลาเรียนต้องเรียนคู่กันนะครับถ้าเรียนแต่วิชาคงกระพันอย่างเดียวฟันแทงไม่เข้าก็จริงโดนเพื่อนเอาไม้ทุบปากปากปากหลายรอบเข้าช้ำนี่ตายได้เหมือนกันนะช้ำในตายนะครับดังนั้นจึงต้องเรียนวิชาชาตรีด้วยนะครับ การอบตัวให้หนังเหนียวเนี่ยคนแต่ก่อนใช้วิธีว่าเอาเอาว่านมาหุงกับน้ำมันเอาง่ายว่าต้มน้ำมันแล้วใส่ว่านลงไปแต่ว่านอะไรบ้างไม่มีหลักฐานเหลือมาถึงปัจจุบันเนาะ เรารู้แต่ว่าเป็นว่านแต่ว่านอะไรบ้างเราไม่รู้นะครับหุงกับน้ำมันและเอาน้ำมันที่ได้เนี่ยมาอาบครับอาบทุกวันอาบทุกวันจะว่าอาบหรือลูบตัวก็คงเหมือนกันเลยเนาะแต่เขาใช้คำว่าอาบไงดังนั้นครูก็ไม่แน่ใจว่าอาบจริงๆหรือแค่เอามาลูบตัวชโลมตัวนะครับแต่เขาใช้คำว่าอาบย้ำนะนะครับอาบน้ำมันว่านครับทำให้หนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าอันนี้ก็ใช้ควบคู่กันกับวิชาคงกระพันและชาตรีด้วยนะครับไม่ใช่อาบน้ำมันว่านเดียวๆหรือว่าคงพันเดียวๆนะครับ เอ่อตามตัวก็จะสักหัวใจคาถาต่างๆนะครับที่นิยมก็อย่างเช่นหัวใจเสือหัวใจลิงลมทำนองเป็นต้นนะครับเราเคยเห็นใช่ไหมที่ บางทีเขาไป งานสักยันต์กันอาจารย์นั้นอาจารย์นี้แล้วก็ใช้หัวใจลิงลมแล้วไอ้ลูกศิษย์ก็วิ่งเต้นกระโดดยังกับเป็นลิงอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับเนาะ อ่ะคนที่มีวิชาเหล่านี้แล้วนะครับข้อห้ามคือห้ามเดินลอดใต้ถุนบ้าน ห้ามเดินลอดสะพานเพราะที่เหล่านี้เนี่ยมันเป็นที่ที่ คนเขาเหยียบไปเหยียบมาไงนะครับก็เหมือนกับคนเหยียบหัวเราเนาะของจะเสื่อมนะครับ เออพวกร้านทั้งหลายเช่นพวกร้านฟักแฟงแตงไทยร้าน องุ่น ไม่ใช่ร้านขายองุ่นนะหมายถึงว่าไม้ระแนงที่เขายกขึ้นมาแล้วให้พวกพืชที่เป็นไม้เลื้อยมันเลื้อยเนาะแบบนี้เขาเรียกว่าร้านนะครับอันนี้ก็ห้ามลอดนะครับแล้วก็รวมไปถึงพวกราวตากผ้าด้วยเพราะราวตากผ้าในบางทีตากกางเกงในมั่งถุงเท้ามั่งอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นอ่ะวิชาอาคมทั้งหลายจะแพ้ประจำเดือนผู้หญิงนะครับดังนั้นบางทีเขาก็ใช้วิธีว่า เอ่อสมมุติว่า ดาบหรืออาวุธละมีอาคมเนาะก็ข้าศึกฝั่งโน้นก็ใช้วิธีว่าเอาผ้าถุงซึ่งเปื้อนประจำเดือนมามาผูก แล้วก็เอามาจิ้มโดนดาบเรานะครับดาบเราก็อาคมก็เสื่อมถอยไปอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะคุณไสยนะครับถ้าเป็นวิชาคุณไสยแบ่งได้สองอย่างนะครับเป็นคุณผีกับคุณคนเนาะอะไรก็ตามที่ใช้ผีเรียกคุณผีนะครับอะไรก็ตามที่ไม่ได้ใช้ผีเรียกว่าคุณคนนะครับอย่างเช่นพวกตะปูนะครับเสียบตะปูเข้าท้องอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะการทำเสน่ห์ยาแฝดก็มีนะครับหงร่อนกับมังกรรำนะครับอันนี้รู้จักกันอาจจะเคยได้ยินชื่ออยู่เนาะหงร่อนเนี่ยเป็นวิชาที่ผู้หญิงใช้มังกรรำเป็นวิชาที่ผู้ชายใช้เพราะผู้หญิงมีหงและผู้ชายมีมังกรน่าจะเดาได้เลยเนาะครูกำลังหมายถึงอะไรนะครับวิธีการก็คือว่าหุงข้าวนึกต้องนึกถึงหม้อหุงข้าวแต่ก่อนเนาะที่เป็นหม้อดินนะครับ เอ่อตอนที่น้ำกำลังเดือดแล้วว่ามันเพิ่งจะสุกใหม่ๆแล้วแบบว่ายังมีไอน้ำมันพุ่งขึ้นมาครับ ก็ผู้หญิงก็จะยืนคร่อมหม้อข้าวครับถกผ้าถุงเลยเนาะคร่อมหม้อข้าวไอ้พวกไอ ไอความร้อนนะแต่ต้องทนร้อนนะมันร้อนจริงนะไอความร้อนนั้นพุ่งขึ้นมากระทบอวัยวะของตัวเองครับพอกระทบอวัยวะที่ว่านี้อวัยวะเพศนะจ๊ะไม่ใช่นิ้วโอเคเนาะกระทบอวัยวะพอน้ำ พอมันพอพอไอระเหยมันกลั่นเป็นน้ำแล้วมันก็จะหยดกลับลงไปในหม้อข้าวไงแล้วก็เอาข้าวนั้นให้ผัวกินครับอันนี้คือวิชายาแฝดที่ผู้หญิงใช้ทำแน่นอนถ้าผู้ชายก็ แบบเดียวกันนะครับ อ่ะคาถาพุทธคุณที่ต้องใช้ท่องเนาะมีคาถาอะไรบ้างนะครับเช่นหัวใจกรณีนะครับหัวใจพาหุงก็คือพาหุงสหัสนามอะไรนั่นแหละครับเนาะก็ท่องไปนะครับพุทธคุณเก้าห้องนะครับ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเอ่อคาถามงกุฎพุทธเจ้านี่ท่องว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับอันนี้คือหัวคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยนะครับอ่ะคราวนี้คุณจะเล่าความเป็นมาของคาถาหัวใจกรณีหน่อยนะครับ หัวใจกรณีเนี่ยมาจากชื่อคาถาเต็มๆว่ากรณียเมตตสูตรนะครับ เนื่องจากว่ามีภิกษุกลุ่มหนึ่งในสมัยพุทธกาลนะครับ ต้องการจะเดินทางไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ปรากฏว่าระหว่างที่กำลังเดินทางเข้าไปในป่านั่นเองครับ ก็ถึงช่วงการที่จะต้องจำพรรษาพอดี ภิกษุเหล่านั้นก็เลยต้องปักกลดครับ เหล่านั้นก็คือหลายรูปอยู่เนาะ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบรูปอะครับ ก็ปักกลดอยู่ใต้ต้นไม้ ระหว่างที่ปักกลดใต้ต้นไม้ ตอนแรกพวกเทวดารุกขเทวดาทั้งหลายที่อาศัยที่มีวิมานอยู่ตามต้นไม้เนาะ ก็เข้าใจว่าพระก็น่าจะปักกลดอยู่ไม่กี่วันแล้วก็ไปมั้ง อ่า เราอย่าอยู่ข้างบนเลย มันจะอยู่บนเหนือหัวพระไม่ เออ มันไม่ดีนะครับ เทวดาท่านก็มีมารยาทเนาะ ท่านก็ลงมาเดินดินอยู่ข้างล่างครับ ปรากฏว่าเดือนนึงก็แล้ว สองเดือนก็แล้วนะครับ พระก็ไม่ไปครับ เทวดาก็เลยต้อง คือพระก็ไปไม่ได้ไง ต้องจำพรรษาตลอดสามเดือนถูกไหม คราวนี้พวกเทวดาก็เลยจำแลงแปลงกายเป็นผีมั่งเปรตมั่งครับ มาหลอกมาหลอนพระครับ เพื่อให้พระจะได้ไปไปสักทีครับ แต่พระก็ไปไม่ได้อยู่ดีครับ กลัวผีก็กลัว แต่ไปก็ไปไม่ได้ เดี๋ยวผิดพุทธบัญญัตินะครับ จนครบสามเดือนสู้กันไปสู้กันมาระหว่างพระกับเทวดานะครับ ครบสามเดือนปุ๊บพระก็รีบถอนกลดไป เทวดาก็ดีใจได้กลับขึ้นวิมานสักทีนะครับ ดังนั้นพอพระเหล่านั้นมาเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย พระก็เล่าให้ฟังว่าโดนผีหลอก พระพุทธเจ้าก็รู้แล้วแหละว่าไม่ใช่ผีหรอกเป็นเทวดาเนาะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าต่อไปเวลาเข้าป่าต้องพกอาวุธนะ พระก็เอ้ยจะพกอาวุธได้ยังไงเราเป็นพระอะไรเงี้ยนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าอาวุธที่ว่าเนี่ยคือคาถาบทนี้ แล้วพระพุทธเจ้าก็แนะให้ท่องคาถาบทนี้ครับ ก็คือคาถากรณียเมตตสูตรนะครับ ดังนั้นใครที่ใช้คาถานี้จึงเชื่อว่าเป็นเมตตามหานิยม ย้ำอีกทีนะครับ คาถากรณีนะครับ กรณียเมตตสูตรนี้นะครับ เป็นคาถาเมตตามหานิยม ไม่ใช่แค่คนอย่างเดียว สัตว์ก็ด้วย เทวดาก็ด้วย อสุรกายผีเปรตทั้งหลายก็ด้วยครับ เมื่อได้ยินคาถานี้แล้ว ก็ล้วนแต่จะมีจิตเมตตาแก่เราทั้งสิ้นครับ ดังนั้นอันนี้จำให้ดีนะครับ กรณียเมตตสูตรนะครับ อ่ะ เครื่องรางของขลังแบบอื่นๆบ้างนะครับ เช่นปลัดขิกนะครับ ปลัดขิกเนี่ยเราสร้างตามคติฮินดูนะครับ ก็คือเป็นตัวแทนของศิวลึง ศิวลึงก็คือ จูพระศิวะ โอเคเนาะนะครับ ศิวลึงนะครับ ดังนั้นเวลาเราเห็นศิวลึงเนี่ยเรามักจะเห็นฐานนะครับ ตรงฐานของศิวลึงอ่ะก็จะเป็นร่องให้มีน้ำไหลมา ตรงฐานนั้นเขาสมมุติว่าเป็น โอเค ของเมียพระศิวะนะครับ ดังนั้นพอเราเอาน้ำรดลงไปที่ที่ตรงศิวลึงก็คือน้ำรดบนบน บนหัวปูของของพระศิวะนี่นะครับ น้ำที่ไหลลงมาก็ผ่านไปที่จิมิของเมียพระศิวะด้วยถูกไหมครับ แล้วน้ำแล้วน้ำก็จะไหลมาตามร่องที่ทำไว้ถูกไหมดังนั้นน้ำที่ไหลมาเนี่ยจะเป็นมงคลมากครับสำหรับในความคิดแบบฮินดูเนาะเป็นมงคลมากก็จะน้ำนั้นมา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 ใส่ที่หัวอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะศิวลึงเนี่ยเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ความเชื่อแบบแบบอินเดียเฉยๆเนาะแต่ว่าในเอเชียตะวันออกนะครับส่วนมากก็จะมองมองในแง่ว่าอวัยวะเพศชายเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับย้ำอีกทีนะอวัยวะเพศชายนะครับเป็นสัญลักษณ์แทนความอุดมสมบูรณ์ครับ อ่ะตะกรุดมีอะไรบ้างนะครับตะกรุดก็มักจะลงพวกอักขระเลขยันต์หัวใจคาถาต่างๆก็จารเป็นอักษรขอมเนาะนะครับอย่างที่ครูว่าไปแล้วเนาะอ่ะคราวนี้หุ่นพยนต์นะครับหุ่นพยนต์หุ่นพยนต์หุ่นพยนต์ครูก็มีด้วยนะ เคยเห็นไหมเดี๋ยวนะครูเอาให้ดู อ่านี่เป็นหุ่นพยนต์ที่ครูพกอยู่นะครับนี่นะครับเห็นเห็นเนาะนี่นะครับนี่นี่นี่อ่ะนี่ก็เป็นหุ่นพยนต์นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับเห็นไหมครูก็ชอบเล่นของนะครับมีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ หุ่นพยนต์นี่เชื่อว่าเอาไว้ใช้ทำงานแทนเราได้หรือเอาไว้ปกป้องพยันอันตรายให้แก่เราได้ทำนองนี้เป็นต้นนะครับอ่าควายธนูอย่างเมื่อกี้ที่ครูเอาภาพให้ดูแล้วเนาะที่ว่าครูมีอยู่ครูมีวัวธนูเนาะมีอยู่สี่นะครับอ่าอันนี้เป็นภาพควายธนูเนาะเขาแหลมๆนะครับถ้าเขาสั้นๆให้วัวธนูนะครับ อ่าแล้วก็มีดหมอมีดหมอภาพมีดหมอภาพนี้เป็นมีดหมอของหลวงพ่อฤาษีเลียงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับครูไม่มีนะครูไม่มีหมายถึงในแบบในภาพที่ครูไม่มีแพงเนาะตอนนี้น่าจะหมื่นอุ้ยหลายหมื่นแล้วหาเช่าไม่ได้แล้วเพราะในวัดหมดแล้วนะครับหลายหมื่นมาก อ่ะคราวนี้นักศึกษาเตรียมตัวสอบนะครับยี่สิบคะแนนพออย่าเอาเยอะนะครับยี่สิบคะแนนพอแล้วเนาะข้อสอบสอง สองร้อยข้อพอไหมใส่สี่ร้อยก็ได้อะเนาะครูคึ้มอกคึ้มใจออกแค่ไหนก็เท่านั้นเลยนะครับเราค่อยสอบกันเดี๋ยวนะ ประมาณสักวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าช่วงช่วงนั้นแหละเนาะศุกร์หน้านะครับเนาะประมาณเอ๊ะที่ที่ครูพูดนี่คือครูพูดวันที่ห้ามกราไงเนาะดังนั้นคำว่าศุกร์หน้าครูก็คือศุกร์ของหลังจากที่ครู record ไปนะครับเนาะขอให้ทุกคนได้ได้ F เนาะได้ศูนย์คะแนนนะครับขอให้ทุกคนร้องห่มร้องไห้ขอให้ทุกคนเห็นข้อสอบแล้วก็ตกใจว่า ถามอะไรกูวะทำนองนี้เป็นต้นนะครับสิ่งที่ถามไม่ใช่ถามอะไรวะเราคือถามมาจากที่ครูพูดด้วยและจากในเอกสาร คิว อาร์ Code ที่ครูแปะไว้ให้ด้วยนะครับอย่าลืมไปอ่านย้ำนะครับอย่าลืมไปอ่านนะครับไม่อ่านตายแน่นอนครับซีแงแก่นะครับอ่ะคราวนี้เนื้อหาที่เป็นส่วนของวัฒนธรรมจบลงแล้วนะครับ คาบถัดไปซึ่งครูคาดว่าอยากเนาะอยากให้เรากลับมาเจอในห้องปกติได้นะครับก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยแบบแบบที่ครูต้องใช้นะครับเราต้องใช้อย่างไรบ้างนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงก็ แบบนี้เหมือนเดิมเนาะก็ ทำเท่าที่ทำได้แหละนะครับอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับบ๊ายบาย